หรือเราจะทำอะไรให้พี่น้องประชาชนของเรานะครับทั้งที่เห็นด้วย
ค่ะ
แล้วก็ที่ยังเฉยๆอยู่
ครับ
ได้ตระหนักรู้ถึงเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ผลของอุบัติเหตุด้วยนะครับท่านรอง
ทั้งเหตุและผลที่มันเกิดขึ้น
ครับ
คุณอิทธิพลทนายหนุ่มของเราไปทำการบ้านมา
โอ้ฮะแม่
ขอเชิญคุณอิทธิพลครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก่อนที่จะไปเรื่องที่คุณอิทธิพลเตรียมมามีถามสดเรื่องอุบัติเหตุเข้ามาพอดีเลยเพื่อไม่ให้ทางคุณชาญวิทย์รอนานนะครับท่านรองทนายอิทธิพลครับเดี๋ยวเราไปที่สายกันคุณชาญวิทย์สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อุบัติเหตุฝ่าไฟแดงนะเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยฮะ ครับ
ค่ะ แล้ว อืม
เรื่องของการเรียกค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเรียกได้อยู่แล้วครับ คุณชาญวิทย์ได้ยินนะครับ ครับคุณชาญวิทย์เรียกได้อยู่แล้วนะครับกรณีค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณชาญวิทย์ครับหนึ่งเนี่ยนะครับทางฝ่ายผู้ที่ ผ่าไฟแดงมาชน เราพูดถึงในส่วนของเรานะครับในความเสียหายเนี่ยนะครับรถคันที่ผ่าไฟแดงมาเนี่ยมีความผิดฐานละเมิดนะครับ แล้วก็ทางฝ่ายเราเนี่ยได้รับความเสียหายเราเสียหายอะไรบ้าง คุณชาญวิทย์จะต้องแยกเป็นข้อๆนะครับผมจะเริ่มคุยอย่างนี้เรื่องที่หนึ่งมาชนรถเรารถเราเสียหายนะครับรถเราจะต้องซ่อมแซมเพื่อให้กลับคงอยู่ในสภาพที่ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุด
ครับ
อันนี้เขาต้องเสียค่าเสียหายให้เราสองค่าขาดไร้ประโยชน์ รถคันนี้เนี่ยเป็นวัตถุเป็นรถของคุณที่ใช้ในการประกอบอาชีพนะครับเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพของเรา ในแต่ละวันเนี่ยเครื่องมือชิ้นนี้ทำให้เราได้รับรายได้จากการประกอบอาชีพวันละเท่าไหร่
ครับ
เราจะต้องไปจอดสูญเสียของการซ่อมกี่วันกี่คืน
อืม
เรารวมมาคิดมานะครับแล้วตัวของเราเองเนี่ยนะครับเรามีค่าตัวของเราอย่างเช่นในวันนี้เนี่ยนะครับค่าแรงขั้นต่ำในกรุงเทพมหานครนะครับก็คือ300 บาทก็ว่าไป
อืม
นะครับเราก็คิดค่าเหล่านี้ไปและเราก็เจรจากับเขา
อืม
แต่ว่าถามว่าเรื่องเหล่านี้คุณชาญวิทย์เรียกร้องค่าเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนได้ครับ
นะครับดำเนินการได้ครับ
ครับ
ค่าขาดประโยชน์
ครับครับ คืออย่างนี้ครับคุณชาญวิทย์ครับ เรื่องเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะมาท้าทายกันนะครับเพราะว่าคุณชาญวิทย์มีสิทธิ์อยู่แล้วครับในทางกฎหมายที่จะดำเนินการกับเขา
ครับ
ผมคิดว่าอย่างนี้ครับคุณชาญวิทย์กรุณาพูดกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ประกันแล้วก็นัดหมายกันมาเพื่อเจรจานะครับ
อืม
อย่าต้องนำเรื่องนี้ไปถึงศาลเลยครับแต่ว่าถ้าถามว่าไปถึงศาลได้ไหมถึงศาลเราก็ชนะครับ
นะ เออนะฮะคือเจรจากันดีกว่านะครับเพราะว่าเราเป็นผู้ถูกละเมิดนั่นเองนะครับคุณชาญวิทย์
ค่ะ
ก็นั่นแหละฮะอย่างที่ท่านรองแนะนำก็คือนัดนะครับนัดหมายทางประกันนัดหมายทางเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็นัดหมายทางคู่กรณีมาคุยกันครับนะฮะอย่างน้อยๆให้เจ้าหน้าที่เป็นกรรมการนะครับท่านรองฮะ
ครับใช่ครับ
ก็น่าจะผ่อนคลายกันได้เพราะว่าเขาเป็นผู้ทำละเมิดต่อเรานะครับนะลองดูฮะนะครับเอาใจช่วยครับคุณชาญวิทย์ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หลายครั้งที่เกิดกรณีแบบนี้ท่านรองคือรถเนี่ยแน่นอนนะซ่อมได้คุณจานแต่ว่าทีนี้ค่าขาดประโยชน์นี่แหละบางทีคู่ก่รณีไม่ให้ฮะ
ค่ะ ใช อืม
ไม่จ่ายครับ
นี่แหละค่ะเป็นปัญหา
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
ผมว่า <coughs> เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันมีสองหลักนะครับคือหนึ่งเนี่ยหลักของข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นคือหลักกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
แล้วต่อไปก็คือว่าหลักศิลปะละไอ้นั่นมันเป็นทางวิทยาศาสตร์กฎหมายมันครับการเจรจาคือต้องคุยกันนะครับแล้วก็มองให้เห็นบางครั้งเนี่ยเราบอกว่าไปเรียกร้องเอาครั้งเดียว
การเจรจาศิลปะเนี่ย ครับ
ก้อนเดียวอย่างนี้ครับเราบอกว่าเอาคุณจะผ่อนชำระอะไรให้กับผม
อ่า
นะครับแล้วเราก็คุยกันถึงเรื่องเหล่านี้นะครับว่า ถ้าเราพูดกันตรงๆเนี่ยความสูญเสียที่เกิดขึ้นเราก็เสียเขาก็เสียคือคนชนก็เสียคนถูกชนก็เสียแต่เราต้องพูดตรงหลักของความเป็นจริงก่อนว่าใครเป็นคนทำละเมิด
อืม
เมื่อเขาทำแล้วเนี่ยนะครับเขาควรจะรับอย่างไรนะครับทางผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เหมือนกันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามจะไกล่เกลี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับและอะไรที่มันพอจะรับกันไปได้
อืม
นะครับก็ว่ากันไปแต่ถ้าเผื่อท้ายที่สุดแล้วเนี่ยท่านเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างยิ่งท่านจะดำเนินคดีก็ต้องดำเนินคดีก็ว่ากันครับเท่านั้นเอง
อืมนะครับเท่านั้นเองนะฮะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเข้ามา
ต่อเนื่องด้วย
ต่อเนื่องด้วยคุณประการใช่ไหมคุณจาง
ค่ะ คุณประการค่ะ ก็เป็นการปรึกษาในเรื่องของอุบัติเหตุเหมือนกันนะคะ
ครับ
บอกว่าปีที่แล้วนะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะปีที่ผ่านมาปีนี้ปีที่
50
56 56 แล้วก็ปีที่แล้วก็คือปี
2555 ครับเมื่อปีที่แล้วครับ
55 นะคะ บอกว่าประสบอุบัติเหตุระหว่างที่ขับรถอยู่บนถนนค่ะอาจารย์คะ
อืม
ครับ
แล้วก็มีคนวิ่งสวนมาชนรถ คือตั้งใจวิ่งเข้าหารถของคุณปราการ
อืม
แล้วปรากฏว่าคนคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตค่ะ ก็คือเขาตั้งใจเหมือนจะฆ่าตัวตายก็คือวิ่งมาชนกับรถของคุณปราการเลยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเรื่องยังเงียบอยู่ ทางญาติหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีการติดต่อมาที่คุณปราการ ก็เลยถามว่าแบบนี้เนี่ยจะต้องทำอย่างไรต่อไปคะ แล้วก็คดีนี้เนี่ยมีอายุความกี่ปีคะอาจารย์คะ
คืออย่างนี้นะครับ <coughs> เรื่องนี้เนี่ย มันมีสองคดีคือเป็นคดีแพ่งกับคดีอาญา นะครับในคดีอาญาคือประมาทเป็นเหตุให้คนถึงแก่ความตาย ตำรวจเนี่ยเจ้าพนักงานถ้าจะตั้งข้อหาก็มีข้อหานี้นะครับ
ค่ะ
ถามว่าในวันนี้เนี่ยเราไม่ทราบว่าเรื่องดำเนินการไปถึงไหน
ค่ะ
ต้องรบกวนคุณประการครับเราไปแสดงความบริสุทธิ์เลยนะครับที่สถานีตำรวจนะครับในท้องที่ที่เกิดเหตุที่เกิดคดีนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ไปติดตามสอบถามว่าเรื่องนี้มันเป็นอย่างไร แต่ในรูปเรื่องอย่างนี้เนี่ยในประสบการณ์ของคุณอิทธิพลกับผมเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่า
ค่ะ
ทางญาติของผู้เสียหายเนี่ยนะครับก็คงจะเรียกร้องนะครับอย่างหนึ่งอย่างใด
ค่ะ
และเราก็คุยกันเพราะว่าถ้าเผื่อเหตุการณ์มันผ่านมา1 ปีแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าเรื่องมันน่าจะคุยกันได้
ครับ
ค่ะ
นะครับว่าประมาทตรงนี้อย่างเช่นบอกว่าเราเองเราเข้าใจเอาบอกว่าเขาตั้งใจวิ่งมาเพื่อให้รถเราชน
อ่า
อืม
อย่างนี้นะครับทางญาติหรือทางในสภาพแวดล้อมเนี่ยพอจะอนุมานได้เช่นนั้นแต่อย่างน้อยที่สุดในความที่เราเป็นมนุษย์ปุถุชนด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันผมคิดว่าเราก็ไปเคลียร์ซะ
อืม
อืม
นะครับไปไกล่เกลี่ยซะว่าเรื่องนี้มันคืออะไร
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็น่าจะยุติลงได้ด้วยดีครับเพราะว่ามันขาดเจตนาที่จะไปทำร้ายซึ่งกันและกัน
ครับ อันนี้สำคัญนะครับเรื่องของเจตนานะครับก็กลับมาในสิ่งที่ทนายอิทธิพลได้เตรียมมาเป็นความรู้ให้กับคุณผู้ฟังโดยเฉพาะเรื่องของอุบัติเหตุที่กำลังจะมีเกิดขึ้นแต่เราไม่อยากให้เกิดนะครับในช่วงเดินทางสงกรานต์นะครับทนายครับ
ครับ ครับคุณวิทยาครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยตอนที่เรามาถึงสถานีสวพนะครับมีแท็กซี่คนหนึ่งนะครับก็คือคุณประทีปศรีสุวรรณ
ค่ะ อืม
นะครับหวังว่ากำลังฟังรายการอยู่นะครับ
ค่ะ
นำไม้ค้ำยันนะครับมาบริจาคที่นี่นะครับก็คือผมก็นำฝากให้ทางเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คุณประทีปฟังอยู่จะได้สบายใจ
อันนี้แสดงว่าอะไรคุณแจน
รู้สึกเกรงใจเกรงใจมากเลย
คือช่วยทีมงานดำเนินงานให้ด้วยเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วง5 โมงเป็นต้นมาเราก็จะปิดออฟฟิศด้านล่างไง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าทางทั้งสองท่านเดินทางมาพอดีใช่ไหมฮะ
ครับ
แหมประจวบเหมาะพอดีเลยก็เป็นธุระนะคะในการรับมอบแล้วก็ให้กับทีมงานสวพ 91 ด้วยต้องขอบพระคุณค่ะ
แล้วต้องถามความรู้สึกเลยนะครับทั้งท่านรองและทนายอิทธิพลเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับแหมเห็น
ครับ
ค่ะ
สังคมเราโอบอ้อมอารีกันแบบนี้ฮะ
ผมว่า
สะท้อนอะไรได้ค่ะมุมมอง
ผมปีนี้ก็56 57 แล้วเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ผมว่าประเทศมันน่าอยู่ก็ด้วยเหตุผลเนี่ยครับ
ใช่
ค่ะ
ประเทศของเราน่าอยู่ครับ
อืม
คุณแท็กซี่ท่านนี้นะครับ
คุณ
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 ประทีป
ประทีป
ประทีปเนี่ยนะครับคุณประทีปศรีสุวรรณเนี่ยคุณประทีปเธอเดินเข้ามา แล้วก็ถือไม้ค้ำยันมา
ครับ
ผมจะนำเนี่ยมาบริจาคให้สวพ91ครับว่างี้แล้วผมก็ถามว่าเจาะจงให้ใครหรือเปล่าครับได้ฟังรายการของทางนี้แล้วก็จะเจาะจงมอบให้ใครเป็นส่วนตัวเป็นพิเศษหรือเปล่าบอกเปล่าครับท่านใดก็ได้ที่มีความที่มีประโยชน์จะได้ใช้
ค่ะ
ท่านว่างั้นนะพอเราเห็นเข้าเราก็ยังนึกอยู่ในใจตลอดเวลาว่า พี่น้องของเรานะครับไม่ว่าเรื่องของการอยู่ในสถานะใดนะครับแต่ว่าการมีน้ำจิตน้ำใจในการโอบอ้อมอารีเนี่ยนะครับเอื้ออาทรต่อกันผมว่าสิ่งเหล่านี้
ครับ
มันทำให้ประเทศของเราเนี่ยน่าอยู่
นะครับ
ครับน่าอยู่จริงๆ
อืมค่ะ
ผมฟังในช่วงคุณรัตดาวันมีท่านหนึ่งเขาขอบริจาครถเข็นมาคุณแจน่าจะทราบตั้งแต่วันเสาร์คือวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ ใช
แล้วก็มีท่านหนึ่งบริจาคมา13คันป้ายแดงเลยรถเข็น
่ ค่ะถูกต้องค่ะ
นะฮะเป็นความชื่นใจนะครับของเนี่ยคนที่เขาขาดอ่ะ
อืม คือต้องบอกว่ามีโอกาสได้เห็นนะฮะแล้วก็
ครับ
ต้องบอกว่าท่านนี้นะคะที่มารับเนี่ยบอกว่าจะนำรถเข็นกับ
อืม ครับ
walker นะคะจริงๆมารับสองอย่างเลย
อ๋อที่ช่วยเดินนี่แหละ
ค่ะไปให้กับคุณแม่ซึ่งป่วยเป็น
ครับ
อ่า
หลายโรคมากอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อืม
นะคะเขาก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะโทรมานะเพื่อขอรับบริจาค
ครับ อ่า
เพราะไม่แน่ใจว่า
จะได้ไหม
จะได้หรือเปล่า
กังวลไง
ใช่ค่ะแต่เขาคิดว่าลองโทรมา
ครับ เออ
ได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรนะพอโทรมาแล้วเรียบร้อยปรากฏว่าเป็นในช่วงที่มีผู้นำบริจาค
ครับ อืม พอดีเลยนะคุณแจนนะ
ถึง 10กว่าคัน
โอ้นะ
นะก็เลยได้รับรถเข็นไป
ครับ
นะคะแล้วก็บอกว่าเขาดีใจมากๆรีบโทรไปบอกคุณแม่ที่ต่างจังหวัด
นะ
นะคะแล้วก็วันนี้เดินทางมารับที่สวพ 91 ด้วย
เมื่อช่วงเย็นนี่แหละ
อืม
น้ำตาเรียกได้ว่า
อืม
ความตื้นตันใจ
คือผมทราบมาว่าแกเป็นคนที่ทำบุญเป็นประจำด้วย
ค่ะ ใช่แล้วแกก็บอกว่าเนี่ยแหละผลบุญ
นะครับ อืม
นะทำให้แกได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของรถเข็นโอ้ยพูดแล้ว
เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ยังตื้นตันใจเรียกได้ว่าเกือบจะร้องไห้กันเลย
เออ อานิสงส์มีจริงๆครับท่านรอง
ครับ
ค่ะ
อานิสงส์ของการทำบุญนะครับ
เขาบอกว่ามันมีเพลงฝรั่งเพลงหนึ่งนะฮะแปลเป็นไทยว่าน้ำตาสวรรค์นะครับ
ครับ
ค่ะ
คือน้ำตาจากความปิติยินดีว่าเพื่อนมนุษย์ของเราที่เป็นเพื่อนไทยด้วยกัน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะยากดีมีจนไม่ว่าจะผิวเนื้อสีอะไรไม่ว่าจะมาจากพื้นฐานอย่างไรนะครับแต่ว่าจิตใจเนี่ย นี่คือความเสมอภาคของมนุษย์นะครับในทางจิตใจซึ่งผมคิดว่าพื้นฐานเหล่านี้เนี่ยเป็นพื้นฐานของคนไทย
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นพื้นฐานของคนไทย
ในเรื่องของความอบอ้อมอารีนะคะช่วยเหลือ
ครับ
ครับ
ต้องครับ
ซึ่งกันและกันนั่นเอง
ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับเพื่อ
ค่ะ
ครับ
จะเกริ่นให้กับทนายอิทธิพลนิดนึงว่า
เรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยนะ
กับเราฟังเรื่องเมื่อสักครู่มานะครับแล้วเรื่องต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อยากจะนำเรียนว่าความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
และเกิดขึ้นมาหลายปีมาแล้ว
อืม
ทั้งสองท่านเชื่อไหมครับว่าสงครามที่เขาใช้อาวุธประหัตประหารกัน
ครับ
ค่ะ
มันมีสงครามอยู่สงครามหนึ่งนะครับคือสงครามในหมู่เกาะโฟกแลนด์
ครับ
นะครับเป็นสงครามแย่งชิงเกาะโฟกแลนด์กันระหว่างอาร์เจนตินากับประเทศอังกฤษ ในหมู่เกาะโฟกแลนด์เมื่อปีพุทธศักราช 2525 ได้ทำสงครามกันนะครับ ทั้งสองประเทศเนี่ยญาตรากองทัพ นะครับมหาศาลเข้าทำสงครามกัน แต่ปรากฏว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากสงครามครั้งนั้นนะมีทหารที่เสียชีวิตในการศึกสงครามครั้งนั้นเนี่ย
ครับ อา ครับผม
620 กว่าคน
โอ้ครับ
นะ620 กว่าคนแต่สิ่งที่สูญเสียในประเทศของเรา
ครับ
ติดต่อกันมาแล้วประมาณ 5-6 ปี
อืม
สูญเสียกันเนี่ยนะครับด้วยปริมาณของผู้คนเนี่ย
ครับ
มากกว่าสงครามในเกาะโฟกแลนด์
โอ้โฮ
ขอเชิญคุณอิทธิพลครับ
ครับ วันนี้นะครับ
ครับ
ก็อยากจะนำเรื่องของต่อเนื่องจากวันก่อนนะครับที่เรามาเกริ่นเรื่องของสงครามล้านนาโทษสงกรานต์ล้านนา
ครับผม
นะครับ ว่า
เมื่อศุกร์ที่ผ่านมา
ใช่ครับว่าในเทศกาลต่างๆของไทยเนี่ยก็มีเรื่องดีงามนะครับในแต่ละวันมีความหมายในแต่ละวันของการเล่นสงกรานต์ประเพณีของเรานะครับ
ที่เรา ครับ ใช่ครับ
ก็คือมีทั้งที่ล้านนาเชียงใหม่นะครับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์แล้วก็ที่สยามสแควร์
อ่า ครับ ครับ
นะครับเป็นเรื่องของ สงกรานต์ผ้าขาวม้ารวมไทยม่วนล้านนานะครับ
ฮะ
ก็จัดโดยทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
จากนั้นครับเมื่อเข้าถึงในเทศกาลสงกรานต์ก็จะต้องมีการเดินทางกลับบ้านกัน
ครับ
นะครับซึ่งเหมือนที่อาจารย์เมื่อกี้ทางอาจารย์ได้เกริ่นไปนะครับว่าในสงครามครั้งนั้นเนี่ยที่หมู่เกาะโฟกแลนด์มีผู้เสียชีวิต600คนโดยประมาณนะครับ
ครับผม
แต่หากเราย้อนกลับมาดูผู้สูญเสียชีวิตในเทศกาลปีใหม่
ครับ
นะครับและเทศกาลสงกรานต์ที่เกิดขึ้นนะครับรวมทั้งสองเทศกาลแล้วในบ้านเรา
ครับ
นะครับ ใกล้เคียงกันกับสงครามที่เกิดขึ้นเลยครับ
อืม
นะ
จำนวนเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ใช่ครับต่อเทศกาลหนึ่ง200 ถึง 300 คน
ครับ
นะครับ วันนี้เราเลยนำเรื่องของ
ครับ
กฎหมายนะครับที่เกี่ยวกับการเดินทาง
อืม
เรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับ เหตุผลว่าเมาแล้วขับ
ครับผม
นะครับว่ามีเหตุผลตรงนี้เนี่ยกฎหมายออกมาแล้วมีบทลงโทษยังไงนะครับรวมถึงสิ่งต่างๆเนี่ยตรงนี้จะได้ให้รู้ไว้นะครับในเรื่องของกฎเกณฑ์
ครับ
นะครับที่เกิดขึ้น ในเรื่องของกฎหมายนะครับต่างๆเนี่ยเรามีกฎหมายที่เกี่ยวกับการเมาและขับครับที่จะใช้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ เมาแล้วขับนะกฎหมายเมาแล้วขับครับ
ใช่ครับก็คือกฎหมายเมาแล้วขับเนี่ยมีการทุกคนได้รู้อยู่แล้วว่ามีนะครับแต่มัน
ครับ
ค่ะ
มีกฎหมายอีกกฎหมายหนึ่งซึ่งเพิ่งใช้เมื่อวันที่8สิงหาคม
อ๋อ
ปี 55ครับ
อืม
เมื่อปีที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
ใช่ครับ
อา
ก็คือกฎหมายนะครับจากประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับผม
ค่ะ
นะครับก็กฎหมายคือเป็นกฎหมายที่ ส่วนของคนนั่งโดยสาร
อืม
นะครับ
อ๋อ
ที่มีการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยหากมีการดื่มแอลกอฮอล์ ในขณะขับรถนะครับหรือ
ค่ะ
บนรถโดยสาร
ครับ
นะครับตรงนี้จะมีโทษด้วย
อื
นะครับจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน
ม
ก็คือไม่เฉพาะที่
10,000
ค่ะ
เราขับรถเองนะคุณแจงแล้วเราดื่มไปด้วยแต่ว่ารวมไปถึงการที่เรานั่งรถสาธารณะอย่างเช่นบขสกลับต่างจังหวัดแล้วเรานั่งดื่ม่นั่ง
ใช
ใช่
โก๊งกันบนรถเลย
ค่ะหรือ
ใช่ครับ
ไม่ได้เลยนะฮะ
ว่าจะเป็นในรถของเราเองก็ไม่ได้
ไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งหลายคนตรงนี้นะครับยังเกิดความสับสนกันอยู่
อ่า
ใช่
นะครับว่าบางครั้งเนี่ยไอ้เกณฑ์ของคนที่นั่งโดยสารไปเนี่ย
ครับ
หมายความว่าจะต้องดื่มไปด้วยหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
หรือเมาแล้วให้คนอื่นขับบ้านกลับไปส่ง
อ่า
แล้วคนเมาเนี่ยที่ขับรถกลับไปส่งคนนี้จะมีความผิดไหม
อืม
เมาจะกลับยังไง
อืม
ยังสงสัยกันอยู่
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยกฎหมายจากเท่าที่สรุปง่ายๆเอาให้เข้าใจกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือจะดูในเรื่องของการดื่มสุราในรถหรือบนรถ
เป็นหลักเลยนะฮะ
เป็นหลักครับ
ค่ะ
ครับ
คือสมมุติกรณีที่ถ้าสมมุติว่ามีอาการเมานะครับแล้วขึ้นไปบนรถแล้วเพื่อจะพากันส่งกลับบ้านโดยคนขับไม่ได้เมา
อ่า คือหยุดดื่มแล้ว
หยุดดื่ม
อ่า
แต่มีอาการเมาอยู่
แล้ว อันนี้ไม่มีความผิด
คนขับไม่ได้เมานะฮะแต่ผู้โดยสารเมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ไม่ผิดนะครับ
ไม่มีความผิดครับ
อ่า
เหตุผลของเจตนารมณ์ของกฎหมายนี้ครับ
ครับ
ก็เพื่อต้องการให้1คนขับไม่มีแอลกอฮอล์
ครับ
ขณะขับรถนะครับและก็เรื่องของผู้โดยสาร
อืม ครับ
นะครับไม่มีการดื่มแอลกอฮอล์
นะ
นะครับเพราะไม่งั้นมันจะเปิดโอกาสให้เกิดการชักชวนกันดื่มในรถได้แล้วก็จะเกิด
อ๋อ
อืม
อุบัติเหตุ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับหากเราจะเปรียบเทียบเนี่ยก็ ในเรื่องของทางต่างๆที่กฎหมายนี้กำหนดเอาไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางที่กำหนดไว้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางเดินรถช่องทางประจำทางไหล่ทางทางโค้งทางแยกสะพาน
ครับ
หมายความรวมง่ายๆก็คือ ทุกที่ที่เป็นเส้นทางในการจราจร
ค่ะ
อืม
รวมถึงทางส่วนบุคคลด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับเกิดสมมติว่ามีทางส่วนบุคคลแต่อนุญาตให้คนเดินทางจราจรกัน
อ๋
ทางตรงนี้
อืม
อ
หากไปดื่มแล้วบอกว่านี่เป็นที่ส่วนบุคคล
ไม่ได้ข้ออ้างนี้ไม่ฟังไม่ขึ้นนะฮะ
ไม่ได้ ครับข้ออ้างนี้ก็ถือว่ายังผิดกฎหมายในเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์บนท้องถนน
ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นซอยเล็กๆเนี่ยคุณจานะที่ก็เป็นซอยของใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าพื้นที่ส่วนบุคคลแต่ว่าเปิดให้รถเนี่ยสามารถเดิน
อ๋อ ค่ะ
ครับ
รถได้แต่ถ้าคุณแจนเนี่ยสมมุติว่าเอาไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนเป็นคนขับแล้วไปแหมไปจอดรถดื่มในเส้นทางบุคคลนี้
อืม
เจ้าหน้าที่มาเห็นอ้างไม่ได้นะฮะ
อ่าฮะ อ้างไม่ได้ครับ
จับกุมเหมือนกันนะฮะ
มีหมายความรวมถึงอยู่ในบทลงโทษของกฎหมายใหม่นี้ด้วย
ครับ อ่า
ค่ะโอ
นะครับ
้
เข้าใจง่ายขึ้น
คือผมขยายความนิดหนึ่งนะฮะเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับท่านรอง
เราบอกว่าที่นี้นะครับสมมุติเราไปต่างจังหวัด ที่ตรงนี้เป็นที่พักรถริมทางที่พักริมทางเราจะเห็นนะครับที่พัก
อ่าใช่
ค่ะ
ริมทางเราก็บอกว่ารถเราก็จอดนิ่งแล้วเป็นที่พักริมทาง
อืม ครับ
คนขับก็ไม่ได้ดื่ม
อ่า
แต่ผมมานั่งมาแล้ว10 ชั่วโมง
ครับ
ก็เลยมาถอนสักหน่อย
อืม
หรือว่าคิดว่าใกล้บ้านแล้วอีก2 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
คือมาถอนบริเวณที่พักริมทางเนี่ยนะท่านรองนะ
อ่าฮะ
แล้วรถก็ไม่ได้เคลื่อนที่
อ่า
รถจอดเฉยๆ
แล้วจะผิดได้ยังไง
จะผิดได้ยังไงผมไม่ได้ขับ
ก็ บอกอยู่แล้วว่าที่พัก
ผมเองก็ไม่ใช่คนขับ
แล้วก็มาพักอยู่เนี่ย
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย หนึ่งไม่ใช่คนขับ
ครับ
นะครับสองในระหว่างที่ดำเนินการอยู่เนี้ยก็จอดในที่พักริมทาง
ใช่ครับ
อย่างเนี้ยผมจะผิดเรื่องอะไร
เออ
กฎหมายนี้เนี่ยเจตนารมณ์เขาทั้งหมดนี่นะครับหมายความว่าอะไรที่เป็นทางสาธารณะ
ครับ
หรือทางส่วนตัวทางส่วนบุคคลที่ใช้เป็นทางสาธารณะ
ครับ
คุณจะมายุ่งกับแอลกอฮอล์ไม่ได้
อื
อ๋อ
ไม่ให้เลย
ม
ครับ
นะครับไม่ให้เลย
อืม
อุ้ยอย่างนี้เนี่ยจุดวงจุดเว้าคุณแจนถ้าไป
ค่ะ
ไม่ได้
จอดมาก็เนี่ยก็เป็นจุดเว้าก็ไม่ได้วิ่งรถนี่
ไม่ได้ครับ
อืม
ครับ
ก็ไม่ได้ขับนี่แต่คุณดื่ม
ครับ
อืม
บนเส้นทางสาธารณะ
อืมครับ
นั่นก็มีความผิดตามกฎหมายใหม่ตัวนี้นะครับ
ครับ
ใช่ครับซึ่งถ้าหากเราจะดูเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
ครับ
กฎหมายญี่ปุ่นซึ่งถือว่าเป็นประเทศหนึ่งนะครับซึ่งมีกฎหมายทางจราจรดีมาก
ที่มาตรฐานนะ ครับ
เขาเป็นห่วงประชาชนถึงขนาดที่ว่า
อืม
ไม่ใช่เพียงแค่ขับรถนะครับ
ครับ
แล้วมีแอลกอฮอล์อยู่ในเส้นเลือด
ครับ
แม้แต่เพียงให้คนที่มีแอลกอฮอล์ยืมรถก็มีความผิดแล้ว
อื
อ๋อ
ม
คือ
ให้คน
แล้วใครจะมีความผิดคะ
คนที่ให้ยืมรถก็มีความผิด
คนที่ให้ยืมมีความผิดอันนี้เป็นกฎหมายที่ญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับรวมถึงจะไหว้วานผู้ที่มีแอลกอฮอล์ผู้ที่เมาไปส่งเราก็ยังผิด
ค่ะ อืม
กฎหมายญี่ปุ่นจะค่อนข้างเขียนครอบคลุมไว้ว่าถ้าหากคนเมาเนี่ยมาอยู่บนท้องถนนมันทำให้เกิดอันตรายได้ครับ
ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
นะครับ
อืมนะครับ
แล้วก็ย้อนกลับมาที่กฎหมายไทยนะครับในเรื่องของรถนะครับหลายคนก็ยังสงสัยว่า
ครับผม
มันต้องเป็นรถโดยสารของเราเองหรือเปล่านะครับในความหมายของรถตรงนี้นะครับหมายถึงพาหนะทางบกทุกชนิด
ครับ
ยกเว้นรถไฟและรถรางเท่านั้น
อ๋อ
นะครับ
ยกเว้นรถไฟและรถรางนะฮะเท่านั้นแต่บ้านเรารถรางนี่ก็น้อยมากนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีรถไฟลอยฟ้าใต้ดินนั่นแหละนะครับ
ซึ่งหลายคนจะสับสนครับบางคนเข้าใจว่าการโดยสารรถยนต์นะครับแล้วดื่มเรื่องของแอลกอฮอล์
ครับ
นะครับหลายคนก็บอกว่า ฉันนั่งรถทัวร์กลับบ้าน
อืม
ฉันดื่มแอลกอฮอล์ก็ไม่น่าจะผิด
ครับ
อันนี้มีความผิดนะครับเพราะถือว่าโดยสารอยู่บนรถแล้วดื่มแอลกอฮอล์ครับก็ยังมีความผิดอยู่นะครับ
นะครับแหมวันนี้เนี่ยผมเชื่อนะฮะว่าหลายๆคนคุณจันทร์ว่าเข้าใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่ากฎหมายใหม่เนี่ยเพิ่งจะเริ่มมาเมื่อเดือนสิงหาคมปลายปีที่ผ่านมาเท่านั้น
ค่ะ
ถูกต้องครับ
เอง นะครับอาจจะยังไม่เข้าใจความชัดเจนไง
เพราะนั้น ใช่ค่ะนะเพราะนั้นแม้คุณจะจอดรถบนถนน
ครับ อืม
นะรถจอดนิ่งๆแล้วคุณไปตั้งวงดื่มสุราอันนี้ก็ผิดเช่นเดียวกัน
ก็มีความผิด ไม่ได้ นะสำคัญนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตพักกันครู่เดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อเนื่องกันช่วงหน้ามีคำถามฝากเข้ามาด้วยนะครับสักครู่กับ91รู้ทันรู้ทางครับ
ค่ะ
กลับมาในช่วงนี้กับ 91 รู้ทันรู้ทางนะครับยังคงอยู่กับทั้งสองท่านทั้งท่านรองเชิดชอและทนายอิทธิพลนะคุณแจนครับ
ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ฮอตกันมากๆเลยนะคะในเรื่องของกฎหมายการดื่มสุราห้ามดื่มสุราภายในรถไม่ว่าจะเป็นทั้งคนขับหรือว่าผู้ที่โดยสารอย่างคุณวิชัยนี่ก็ฝากถามมาค่ะอาจารย์คะบอกว่าสงกรานต์นี้เนี่ยจะไปต่างจังหวัดกับคณะทัวร์ไปกันเป็นรถบัสเลยเป็นทัวร์ชิงฉาบเลยนะคะเขาบอกว่าในกรณีที่ลูกทัวร์เนี่ยดื้อดึงนะฮะ
ครับ
ครับ
คือเราห้ามละอย่าดื่มสุรานะเดี๋ยวโดนจับนะเดี๋ยวผิดกฎหมายนะแต่ลูกทัวร์ดื้อดึง
อ่า อ่า ครับ ดื้อดื้อ
จะดื่มสุราก็คือดื่มนั่นแหละค่ะ
เออ ครับ
นะแล้วเราห้ามไม่ได้แบบนี้เนี่ยสองเรื่องก็คือถ้าเราไปเจอด่านเนี่ยเราจะมีความผิดหรือเปล่า
อ่า ครับ
แต่ถ้าเราห้ามเขาไม่ได้จริงๆเนี่ยจะทำยังไงดีคะอาจารย์คะ
ดื้อนะฮะลูกทัวร์ดื้อครับ
ครับก็อันนี้นะครับสำหรับคุณวิชัยนะครับขออนุญาตอาจารย์ก็สำหรับคุณวิชัยนะครับก็ต้องมีหน้าที่นะครับในการตักเตือนลูกทัวร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าการดื่มสุราเนี่ยไม่ได้นะ
ครับ
ค่ะ
กฎหมายมีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับแต่หากว่าลูกทัวร์ยังดื้อดึงนะครับและดื่มสุราอยู่บนรถ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหากเจอด่านนะครับก็สามารถส่งได้
อ่า
นะครับส่งลูกทัวร์
ส่งลูกทัวร์
ใช่ครับ
หาตำรวจเลยทีเดียว
ใช่ครับหรือว่าถ้าหากเจ้าหน้าที่ตรวจเจอนะครับเขาก็มีความผิดอยู่แล้วครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
นะฮะ
ก็กรุณาส่ง ลูกทัวร์ให้ถึงที่หมายก่อนคนอื่นนะครับ
ไปดีกว่านะครับ
ครับ
มานะอ่ะเดี๋ยวคุณแจนมีคำถามทิ้งท้ายด้วยนะคุณแจนนะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าในเรื่องของแอลกอฮอล์เหมือนกันนะคะคือดิฉันสงสัยว่าในกรณีที่เราไปจอดอยู่ไหลทางนะคะหรือว่าเป็นจุดพักริมทางก็แล้วแต่เราไม่ได้ดื่มสุราบนรถอะแต่เรามาตั้งวงข้างๆรถ
อืม เออ ดื่มที่ไหน อ๋อก็รถอยู่ข้างๆใช่ไหม
ถูก
อ๋อตั้งวงข้างๆรถเลยนะท่านรอง
ไม่ได้ไปดื่มบนรถนะคะตั้งวงข้างๆรถ
ครับ ครับ
อันนี้
ไหลไปได้นะ
ผิดด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้ คุณแจนอันนี้มันเหมือนศรีธนญชัยจริงๆครับ
นะท่านรอง
ศรีธนญชัยมากลับมาเกิดจริงๆต้องขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับท่านผู้ฟังทั้งหลายครับ
ค่ะ
ครับ
ไหลทางริมทางที่พักริมทางไม่ใช่ภัตตาคารครับ
โอ้โห
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกรุณาไปที่ภัตตาคารหรือไปที่บ้านท่านนะครับ
ดีกว่า ดี
คืออย่างนี้ครับในทางสาธารณะหรือว่าที่พักซึ่งมันเป็นสาธารณประโยชน์ของทุกๆคน
ครับ อ่า
ค่ะ
มันไม่ใช่สถานที่ที่เราควรเลยครับ
ครับ
ผมคิดว่าลอง ท่านที่กำลังคิดว่าจะทำอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
ลองนั่งตั้งสตินิดเดียวครับและถามตัวเองว่า คนดีๆเขาจะทำกันไหม ต้องขออนุญาตพูดอย่างนี้นะครับ
ชัดเจนนะชัดเจน
ว่าจะทำกันไหม
นะครับ
แล้วเราลองคิดดูว่าเราเนี่ยนะครับ
อ่า
กลับบ้านเนี่ยหนึ่งไปเคารพไปหาพ่อแม่เรา
อืม
ค่ะ
หรือเราไปหาลูกบุตรภรรยาของเรา
ครับ
ค่ะ
การที่คุณมาแวะดื่มซะก่อนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวคุณจะพาชีวิตคุณไม่สมประกอบไปไม่ถึง
ก็ไปไม่ถึง คนที่บ้านรออยู่คุณพ่อคุณแม่รออยู่นะท่านรอง
ครับให้คิดตรงนั้นครับให้คิดตรงนั้น
อื
ทุก
จริงๆ
ม
ท่านเป็นห่วงอยู่นะฮะ
ครับครับ
โอ้โหแหมชัดเจนนะไม่ใช่ภัตตาคาร
ค่ะ ไม่ได้
แล้วถ้าจะมาศรีธนญชัยต่อเอ้าก็คิดว่าเป็นขันโตกไงแน่แหละนะไม่ได้เลยนะ นะครับแล้ววันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะเวลาหมดพอดีเลยครับขอบพระคุณท่านรองและ
ครับ
ครับ
คุณอิทธิพลด้วยนะครับวันพรุ่งนี้เราติดตามกันต่อกับ91รู้ทันรู้ทางขอบพระคุณครับ
ครับ
ขอบพระคุณทั้งสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับติดตามกันต่อพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ใหม่